คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับ
คิดไม่ออก
ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสรีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ แล้วขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานัง ธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทางปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองให้คุณสรินทีนาบำรุงให้คุณสลีลาศรีแสงให้เด็กชายชาลีโจรนาบำรุงทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้าจะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุย ศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้ อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เดินกินได้หมด แต่กินอย่างพระไม่ได้ พูดก็พูดอย่างพระ นั่งนอนอย่างพระยืนเดินอย่างพระ นั่นคือสำรวมอากัปกิริยา ทั้งหมดนี้ต้องศึกษานะฮะ พระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมะไว้ให้มันพิจารณาเนืองๆบรรพชิตมันพิจารณาเนืองๆ อยู่สิบข้อนะฮะ ซึ่งพระภิกขุนี่จะต้องศึกษาว่าเราจะต้องหมั่นพิจารณาเนืองๆทั้งหมดสิบข้อ นั่นคือความแตกต่างกันของคุณพลที่ถือเพศบรรพชิตคือออกจากเรือนนะสมณะเพศคือถือเพศสงบด้วยกายวาจาและก็จิตใจโดยมีธรรมะ วินัยเป็นข้อปฏิบัติแตกต่างกันกับ ผู้ครองเรือนฉะนั้นผู้ครองเรือนยังมีสองเพศอิทธิเพศ นะ อิทธิภาวะกับปริสภาวะเพศหญิงกับเพศชาย ส่วนผู้ที่ออกจากเรือนอุปสมบทด้วยยติจตุถกรรมวาจาแล้วนั่นคือสมณะเพศซึ่งจะถือ ตามหลัก ของสมณวิสัยที่พระเจ้าบัญญัติเป็นวินัยบัญญัติเอาไว้นะครับ นั่นต้องถือปฏิบัติตามวินัยบัญญัติถึงจะถูกต้องนะ เอานั่นคือเรื่องของสมณะเพศ ส่วนอุบาสก ก็คือ ผู้ชาย ที่ปฏิญาณตนขอถึงพระรัตนตรัย ฝ่ายผู้ชายเรียกว่าอุบาสก ผู้ปฏิญาณตนขอถึงพระรัตนตรัยฝ่ายหญิงก็เรียกว่าอุบาสิกาไม่มีวินัย นะไม่มีการสวดแต่ตอนนี้เราเริ่มก้าวไกล สุภาพสตรีจะไปบวชชีเนี่ยฉันบวชชี นะฉันจะต้องสึกจากชี เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องบวชเราต้องสึก ที่จริงแล้วไม่ได้มีพิธีบวชเหมือนกับพระกันเนรหรอกครับ นะ อุบาสิกาครับ แต่เราเรียกกันว่าบวชชี ฮะ บวชชีเรารู้จักกันก็คือมีอะไรบ้างครับ มะพร้าว น้ำตาล จะกล้วยหรือว่าฟักทองก็ได้นะหรือจะมันก็ได้ เราเรียกกันว่าบวชชี บวชชีก็ต้องมีกล้วยมีมะพร้าวมีน้ำตาลมีน้ำนะ มีการกระทำพิธีถ้าไม่สุกมันก็ฝาดเอาเรื่องเหมือนกัน แต่เราเข้าใจว่าบวชชีนะ คงจะเหมือนกับบวชพระ แล้วก็มาแต่งบาลีขอบวช แต่งบาลีขอบวชชีเหมือนกับบวชพระอันนี้มาแต่งกันทีหลังนะครับไม่ใช่พุทธบัญญัตินะฮะ เรามากำหนดกันเอาเอง บางที่บางแห่งมีการประเคนนะ <laughs> มีการรับประเคน บางที่บางแห่งก็ เอาละเป็นเรื่องของเขาก็แล้วกันแต่เราเข้าใจว่า ค่ะเป็นเรื่องของอุบาสิกาที่ออกจากเรือน ถือปฏิบัติสิกขาบทนะก็คือศีลแปด และก็ไม่ต้องสวดยติจตุถกรรมวาจาเหมือนพระไม่เหมือน ไม่เหมือนกับพระแล้วครับนะแตกต่างกัน ฉะนั้นเวลาสึกก็ไม่ต้องไปขอสึกจากพระหรอก นะเดี๋ยวนี้เขาเกิดถือนะฮะต้องขอสึกจากพระ จะไม่มีอะไรแล้วครับในสมาทานศีลห้าก็ถือว่าพ้นจากความเป็นอุบาสิกาออกจากเรือนแล้วนะอ้าวอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ระเบียบที่เรากำหนดกันขึ้นมา อ้าวตกลงความเป็นหญิงความเป็นชายมีสภาวะปรมัตถ์รองรับนะฮะ สภาวะปรมัตถ์ของความเป็นหญิงชื่อว่าอิทธิภาวะ สภาวะปรมัตถ์ของความเป็นชายก็เรียกว่า ปุริสภาวะ นะความเป็นหญิงเป็นชายนี่มีสภาวะที่เป็นรูปปรมัตถ์นะฮะ ตอนนี้ ถ้าเราจะศึกษารายละเอียดออกไปอีกนะครับ ความเป็นหญิงความเป็นชายเนี่ย นะเป็นรูปที่เกิดจากกรรมนะฮะ เอ่อความเป็นหญิงก็เป็นรูปที่เกิดจาก นะกุศลกรรมที่มีกำลังอ่อน ความเป็นชายก็เป็นรูปที่เกิดจากกรรมที่มีกำลังแก่กล้า อิทธิภาวะเพศเป็นรูปรูปหนึ่ง ปุริสภาวะเพศก็เป็นรูปอีกรูปหนึ่งครับ นั่นรูปสองรูปอิทธิภาวะกับปุริสภาวะจะเกิดพร้อมกันไม่ได้ ในคนคนหนึ่งเนี่ยจะมีรูปประชุมพร้อมกันทั้งหญิงทั้งชายไม่ได้ ฉะนั้นรูปมีทั้งหมดยี่สิบแปดรูป นะในผู้หญิงมีอยู่ยี่สิบเจ็ดรูป ผู้ชายก็มีอยู่ยี่สิบเจ็ดรูป เอายี่สิบเจ็ดบวกกับยี่สิบเจ็ดเป็น ยี่สิบแปดรูป อ่าวงเล็บนับแล้วไม่นับอีก <laughs> เพราะในผู้หญิงก็ไม่มี ปุริสภาวะ ในผู้ชายก็ไม่มีอิทธิภาวะ ฉะนั้นสภาวะของปรมัตถ์มีอยู่ครับ อ้าวแล้วคนที่เป็นสองเพศแต่ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย มีไหมในตัวคนเดียวกัน มีได้นะฮะ เวลาเวลาความกระสันเป็นผู้ชายเกิดขึ้นมีอวัยวะเพศเพศชายปรากฏครับ แต่เพศผู้หญิงหายไป เอ่อเวลากรรมส่งผลให้ผลรู้สึกความเป็นหญิงเพศของผู้ชายหายไป เพศของผู้หญิงก็ปรากฏ นี่คือเป็นเรื่องของกรรมมีอยู่ในคนคนเดียวกัน เราเรียกกันว่าคนเดียวสองเพศผู้หญิงก็ได้เป็นชายก็ได้ อันตรายนะครับ พอไปนอนกับผู้หญิงก็ได้ ไปนอนกับผู้ชายก็ได้ เออ และพวกนี้อารมณ์รุนแรงนะครับ รุนแรง เพราะฉะนั้น จะถือว่าในคนคนเดียวมี อยู่ยี่สิบแปดรูปไม่ได้ ทำไมไม่ได้ครับเพราะเวลาเป็นหญิงเพศชายหายไป เวลาเป็นชายเพศหญิงหายไปจะไม่มีอยู่ในคนเดียวกันหรอกครับ อันนี้เป็นเรื่องของกรรมจัดสรรนะครับเขาเรียกกันว่ากรรมมุนาวัตติโลโก ในคนเดียวมีสองเพศแต่จะเป็นสองเพศพร้อมกันในเวลาเดียวกันไม่ได้ครับ นี่หลักธรรมะสามารถตัดสินได้นะครับ อ้าว ลักษณะที่จตุกะของความเป็น เป็นผู้ชาย นะฮะ ลักษณะที่จตุกะของความเป็นผู้ชาย นะ บริสภาวะลักษณะมีสภาพของความเป็นชายเป็นลักษณะนะครับ อ่าปรากฏได้ด้วย สายตาของความเรารู้ทั่วไปว่าชายมีลักษณะเป็นยังไงนะ ประการที่สองปุริโส ติปกาสนะละสัง มีความปรากฏการของชายเป็นกิจนะ ความปรากฏการของกิจก็ทำหน้าที่ของความเป็นชาย นั่นคือกิจนะครับ งานของผู้ชายเป็นยังไงงานของผู้หญิงเป็นยังไง งานของผู้หญิงทราบแล้วนะครับงานของผู้ชายก็เช่นกันนะครับ นะย่อมทำงานในหน้าที่ของตนของตนปรากฏอยู่ ประการที่สามปุริ ลิงคาทีนังกาลนะภาวะปัจจุปัฏฐานัง มีอาการของชายเป็นต้นปรากฏ กิริยาอาการนี้ปรากฏฟ้องได้วันนี้เขาเป็นผู้ชายเขาก็อย่างนี้แหละหรือจะพูดก็พูดโพร่งโพร่งโพร่งหรือจะทำอะไรก็เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง อันนั้นคือลักษณะของความเป็นชายนะ แล้วก็ จตุมหาภูตะปัฏฐาฐานังมีมหาภูตรูปทั้งสี่เป็นเหตุใกล้ ทุกคนนะฮะมีมหาภูตรูปทั้งสี่เป็นเหตุใกล้ ต่างกับตรงที่มหาภูตรูปชุดนี้เกิดจากกุศลกรรมหรือ อกุศลกรรม มนุษย์นี่ไม่มีอกุศลกรรม มีแต่ว่ามหาภูตรูปชุดนี้มีกุศลกรรมแก่กล้าหรือว่าอ่อน นั่นแหละครับ ภาวะเขามีอยู่อย่างนี้นะครับอ่ะ ตกลง ผ่านไป เรื่องของความเป็นหญิงเรื่องของความเป็นชายนั้น มีเรียนได้และก็รู้ได้เป็นสภาวะปรมัตถ์เป็นของจริงมีอยู่จริงๆเป็นรูปที่เกิดจากกรรม นะเป็นรูปที่เกิดจากกรรม และก็ปกครองอยู่ทั่วตัวเลยนะฮะความเป็นหญิงความเป็นชายเนี่ยนะฮะ มีรูปที่เกิดจากกรรมปกครองอยู่ทั่วกาย ผู้หญิงก็มีอิทธิภาวะเกิดปกครองอยู่ทั่วกาย ชายก็มีปุริสภาวะเกิดปกคลุมอยู่ทั่วกายเช่นกันนะครับ มาถึงประเภทที่ห้าคือหทัยรูป หทัยะ คือรูปที่เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของจิตและเจตสิก มีชื่อเรียกว่าวัตถุหทัยะครับ อ่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่น่าศึกษากันอย่างมาก เพราะว่าภาวะจิตใจนั้นมีที่อาศัยเกิดมีที่ตั้งอาศัยเกิดนะครับ เราเรียกกันว่าหัวใจ แต่บางทีวิชาการทางโลกเขาก็ว่าจิตใจอยู่ที่สมอง อ่าจิตใจเนี่ยอยู่ที่สมอง แต่คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ภาวะของจิตนั้นเกิดอยู่ได้ทั่ว ทางตาก็มีจิตเกิดได้ทางหูก็มีจิตเกิดได้ทางจมูกก็มีจิตเกิดได้ทางลิ้นก็มีจิตเกิดได้ทางกายก็มีจิตเกิดได้ ทางใจก็มีจิตเกิดได้ จิตที่เกิดทางตาก็มีชื่อเรียกว่าจักขุวิญญาณเห็นไหม จิตที่เกิดทางหูก็เรียกมีชื่อเรียกว่าโสตวิญญาณ จิตที่เกิดขึ้นทางจมูกก็เรียกกันว่า ฆานวิญญาณ จิตที่เกิดขึ้นทางลิ้นก็เรียกว่าชิวหาวิญญาณ จิตที่เกิดขึ้นทางกายก็เรียกว่ากายวิญญาณและการทำหน้าที่ของจิตดังกล่าวแล้วนี่ก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปครับ นะ และจิตที่เกิดขึ้นทางหทัยหรือทางหทัยวัตถุก็เรียกกันว่ามโนวิญญาณ เรามาศึกษาดูนะครับว่า หทัยรูปคือรูปที่เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของจิตและเจตสิกมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัตถุหทัยะ นะ วัตถุทยะ คือหัวใจของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเนี่ย แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ใจของมนุษย์และก็สัตว์ทั้งหลายนะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งชื่อว่ามังสะหทยะ คือก้อนเนื้อทั้งหมดที่รวมกันอยู่ที่เราเห็นว่าหัวใจหัวใจนะครับ นาภาษาธรรมะเรียกว่ามังสะหทยะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสสัมภาระหทยะคือส่วนต่างๆที่ประชุมกันเรียกกันว่าหัวใจนั่นแหละครับเรียกว่าสสัมภาระหทยะไม่ได้เขียนไว้หรอกนะครับเขียนต่อเองกันแล้วกันสสัมภาระหทยะ ประการที่สอง วัตถุหทยะ คือที่ตั้งอาศัยเกิดของจิตส่วนหนึ่ง ตกลงใจของเราแบ่งออกเป็นสองส่วนนะฮะทบทวนนะ ใจเราแบ่งสองส่วนส่วนที่หนึ่งก้อนเนื้อทั้งหมด ส่วนที่สองวัตถุยะคือที่ตั้งอาศัยเกิดของจิตส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองนี้ตั้งอยู่ตรงไหน นะเดี๋ยวรอจดซะก่อนนะฮะ จดเอาไว้ช่วยจำ จำเอาไว้ช่วยเข้าใจ ถ้าไม่ได้จดก็จำไม่ได้ ถ้าไม่ได้จำก็เข้าใจไม่ได้เหมือนกัน เราต้องอาศัย จดอาศัยอะไรครับ บางคนนึกไม่ออกจดอาศัยแล้วอาศัยปากกากับกระดาษ จำอาศัยสัญญา เข้าใจอาศัยปัญญานะ เอ่อจะให้เข้าใจต้องมีปัญญาเกิดถึงจะเข้าใจถ้าปัญญาไม่เกิดก็ไม่เข้าใจนะฮะไม่เข้าใจ เอาต่อไปครับ วัตถุหทยะก็คือ เป็นน้ำครับวัตถุทยะนะเป็นน้ำ น้ำเลี้ยงของหัวใจ นะวัตถุทยะนะ น้ำเลี้ยงของหัวใจ มีจำนวนประมาณหนึ่งซองมือหรือบางทีหนึ่งฝ่ามือขึ้นนะ ซองมือก็คือกำมือเข้ามาเป็นซองอยู่ข้างในน้ำใส่ได้ใช่ไหมฮะ อ่าหนึ่งซองมือ อยู่ในแอ่งโตประมาณเมล็ดดอกบุญนาค แอ่งเนี้ย ไม่ใช่ใหญ่โตเลยเลยครับ เป็นแอ่งที่เมล็ดบุญนาคฝังลงได้ตรงนั้นนะครับ เคยเห็นเมล็ดบุญนาคไหมฮะ อ่า ใครมีเขาช่วยเก็บมาให้ดูหน่อยวันอาทิตย์หน้า <laughs> เมล็ดบุญนาค อ้าวเป็นแอ่งเนี่ยเป็นแอ่งพอประมาณเมล็ดบุญนาคฝังลงได้ตรงนั้นนะครับ อยู่ภายในเนื้อหัวใจ นะ นี่คือ อ่าวัตถุทยะ เป็นแอ่ง โตประมาณเมล็ดดอกบุญนาคนะ อยู่ภายในเนื้อของหัวใจ น้ำเลี้ยงหัวใจที่อยู่ในแอ่งนี้ เป็นที่อาศัยเกิดของจิต และเจตสิก จิตที่อาศัยเกิดในแอ่งนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบห้าดวง ยกเว้นทวิปัญจวิญญาณจิตสิบและอรูปวิบากสี่ นี่ละเอียดถึงขนาดนี้ครับคำสอนของพระพุทธเจ้านะ นะ คำสอนพระพุทธเจ้ามาอยู่ที่สังฆทานนะ ส่วนมากเราแค่สังฆทานก็ถามกันแล้วถามกันอีกนะ นะ แล้วส่วนมากก็ ไม่มีในคำสอนพระพุทธเจ้าที่เราเผยแผ่กันนะนะ ไม่มี นะส่วนที่เผยแผ่เนี่ย เรื่องทำบุญเจ็ดวัดเก้าวัดนี้ <laughs> พากันไปให้ครบเก้าวัด เออ อันนั้นไม่มีในคำสอนพระพุทธเจ้าหรอกครับ นะ คำสอนพระพุทธเจ้านั้นสอนให้รู้ นะ รู้เหตุรู้ผลนะฮะ ฉะนั้นสอนให้รู้จิต นะสอนให้รู้เจตสิกสอนให้รู้รูปสอนให้รู้นิพพาน นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้านะ น้ำเลี้ยงหัวใจ ที่อยู่ในแอ่งนี้ เป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจ็ดสิบห้าดวงเว้นทวิปัญจวิญญาณจิตสิบทวิปัญจวิญญาณสิบเป็นไงครับจักขุวิญญาณมีสอง โสตวิญญาณก็มีสองฆานวิญญาณก็มีสองชิวหาวิญญาณก็มีสองกายวิญญาณก็มีสองสองห้าเป็นสิบ นะสองห้าเป็นสิบ สองหกก็เป็น เลยแล้วนะ <laughs> ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบก็คือทวารเนี่ยมีห้า แต่จิตเนี่ยเกิดทวารละสองดวงสองดวงสองดวงนะ นะสองห้าก็เลยเป็นสิบ นะจักขุวิญญาณนะมีสองนะ จักขุวิญญาณที่เป็นผลของกุศลดวงหนึ่งจักขุวิญญาณที่เป็นผลของอกุศลดวงหนึ่ง จึงมีสอง อันนี้ก็ จำได้กันหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ลืมกันหมดแล้ว <laughs> นะถ้าไม่ลืมนะคงจำได้นะ จักขุวิญญาณสองโสตวิญญาณก็มีสอง แต่ไม่ได้หมายความจักขุวิญญาณสองก็คือเกิดทางขวาดวงหนึ่งเกิดทางซ้ายดวงไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฮะ โสตวิญญาณสองหมายถึงว่าทางหูซ้ายดวงทางหูขวาดวงหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะ เออไม่ใช่ จักขุวิญญาณที่เป็นผลของกุศลเป็นผลของอกุศล โสตวิญญาณที่เป็นผลของกุศลเป็นของอกุศล ฆานวิญญาณก็หมายความว่ารูขวาก็มีฆานวิญญาณดวง <laughs> รูซ้ายก็มีฆานวิญญาณดวงไม่ใช่เหมือนกันนะ เอออันนี้ก็ให้เราได้เข้าใจ ชิวหาวิญญาณสองนะฮะลิ้นเดียวนะ <laughs> มีจิตเกิดสองดวง ชิวหาวิญญาณที่เป็นผลของกุศล รับรสที่ดี ชิวหาวิญญาณที่เป็นผลของอกุศลรับรสที่ไม่ดีอันนี้ก็คือ กายวิญญาณก็มีจิตสองดวงเกิด รับกระทบอารมณ์ที่ดีก็เป็นผลของ กุศลรับอารมณ์อารมณ์กระทบอารมณ์ที่ไม่ดีก็เป็นผลของอกุศลนั่นคือทวิปัญจวิญญาณสิบ อารูปวิบากสี่เป็นผลของการเจริญอรูปฌาน ไม่ได้เกิดที่นี่นะครับ นะ อรูปวิบากไม่ได้อาศัยเกิดที่หัตถยวัตถุให้เราได้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ตกลง น้ำเลี้ยงหัวใจ นี่เองที่ชื่อว่าหัตถยวัตถุน้ำเลี้ยงหัวใจนี่อยู่ในแอ่ง แอ่งนี้มีน้ำอยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือ และแอ่งนี้ที่มีน้ำเนี่ยน้ำเนี่ย เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของจิตเจ็ดสิบห้าดวง เว้นทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ นะอรูปวิบากสี่ถ้ารวมตัวก็เป็นแปดสิบเก้าใช่ไหมนะ แปดสิบเก้า เว้น ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบอรูปวิบากสี่ก็เหลือเจ็ดสิบห้า จิตเจ็ดสิบห้านี้อาศัยเกิดที่หทยวัตถุ ใจของเราแค่นี้ ใครอยากจะรู้ว่าหัวใจของเราโตขนาดไหนให้กำมือขึ้นมาดู นะ กำมือขึ้นมาดูจะรู้ว่าหัวใจโตโอ้หัวใจอาจารย์แค่นี้เอง <laughs> นะแค่นี้เองเท่ากำมือของตนเองนะโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ในหัวใจก้อนนี้มีแอ่งเล็กๆมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือเป็นไปได้ไงครับ แอ่งโตเท่า เมล็ดดอกบุญนาคฝังลงได้เท่านั้นเองแต่มีน้ำตั้งหนึ่งฝ่ามือ นะฮะท่านเชื่อไปแล้วครับ ว่าลำไส้ของเราเนี่ยถ้ามาใส่กระมังแล้วเนี่ยล้นกระมังนะ ใช่ไหม ไอตอนนี้แม่ออกมาที่กระมังครอบมิดนะฮะ แต่ถ้าเอาออกมาแล้วเนี่ยกระมังครอบไม่มิดนะครับล้นกระมังนะครับ เพราะอะไรครับ เออการอัดตัวของเขามีอยู่นะฮะ ฉะนั้นเมื่อได้อากาศข้างนอกแล้วเนี่ยมันจะพอง พองก็กินไม่ได้นะ เคยเห็นก็ต้มไส้มาแล้ว โอ้ โอ้ไส้ไส้อะไรอะ ไส้หมู โอ้กำมังมันเลอะเลยครับมันพองก็โตก็ล้นขึ้นไปนะครับเคี่ยวเข้าไป กินไม่ลงเลยนะ มาถึงถึงลำไส้เรา
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังที่ตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณส้มเป็นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงรับเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองคุณสรินทีนาบำรุงคุณสรีราศรีแสงเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย